เชิญท่านมานพครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมมานพคีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์ ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ขอมีส่วนร่วมในรายงานของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา หาแนวทางการแก้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการใช้กัญชากัญชงและกระท่อมอย่างเป็นระบบ ท่านประธานครับโดยรวมแล้วเนี่ยผมอ่านแบบเร็วๆนะครับจากข้อสรุปของ กรรมาธิการนะครับผมเห็นด้วยเกือบทั้งหมดเลยครับท่านประธานครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นมิติใหม่นะครับที่การมองเรื่องนี้นะครับและความพยายามของทุกภาคส่วนนะครับ จะนำไปสู่เป้าหมายที่หลายๆท่านได้วางไว้นะครับ ทีนี้โดยส่วนตัวของผมนะครับท่านประธานครับ ผมแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงแล้วก็ กระท่อมนะครับผมมองเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือเป็นพืช วัฒนธรรม ส่วนที่สองคือว่าการทำเป็นพืชเพื่อการค้า คือทั้งสามตัวเนี่ยผมกำลังนึกภาพถึง ครอบครัวของสังคมไทยไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่แต่ละภาคนะครับเขาก็จะมีพืชสวนครัวครับท่านประธานครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ไม่ว่าจะเป็นข่าไม่ว่าจะเป็นมะกรูด ในทัศนะส่วนตัวของผมนะครับพืชไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงและกระท่อมนะครับผมถือถือว่าเป็นเรื่องของพืชสวนครัวครับ ทุกครัวเรือนนะครับสามารถที่จะปลูกและจะใช้ นะครับ ใน ความสามารถหรือว่าในความถนัดของแต่ละครัวเรือน จะเอาไปต้มจะไปเป็นเครื่องปรุงต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า เพราะว่าการใช้เป็น ถือว่าเป็น พืชสวนครัวนะครับมันไม่ได้ทำเพื่อการค้าครับทุกครัวเรือนครับ แม้แต่รากกัญชาแม้แต่ใบกัญชาต้นกัญชากัญชง ผมก็เคยเอามาต้มนะครับผมไม่ได้มาเสพแบบสูบเป็นควัน ผมก็เคยมาต้มมันเป็นน้ำชาแล้วใบที่ลวกเรียบร้อยผมก็มาจิ้มน้ำพริก มันก็อร่อยครับแล้วมันก็ไม่มีปัญหาเลยครับอันนี้ผมคิดว่าในแง่ของ การเป็นต้องมองให้พืชสามตัวเนี่ยเป็นพืช สวนครัวให้ได้ครับผมคิดว่าอันนี้ เพราะที่ผ่านมาคือทำให้ผิดกฎหมายซึ่งแท้จริงที่แล้วนะครับที่แท้จริงแล้วนะครับในอดีตมันก็คือพืชปกติที่อยู่กับครัวเรือนนะครับ ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่ท่านกรรมาธิการได้ฉายให้พวกเราเห็นนะครับมันก็คือพืชปกติที่มีอยู่แต่ว่ามันมีเหตุและปัจจัย ที่มันจะทำให้เกิดการ เอ่อเอาพืชตัวนี้ไปใช้ในทางที่สกัด สารต่างๆออกมาแล้วก็มีพื้นที่บางอย่างที่เป็นพื้นที่ทางการค้าและผลประโยชน์เนี่ยจึงทำให้พืชสามตัวเนี่ยเป็นพืชผิดกฎหมาย โดยเบื้องฐานผมคิดว่าประเด็นนี้คืออยากให้มองเป็นเรื่องพืชสวนครัวนะครับทุกครัวเรือนสามารถที่จะปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับไว้ไว้แกงไว้ต้มไว้ทำงานอะไรปกติผมคิดว่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติฮะ ทีนี้ประเด็นที่สองครับประเด็นเรื่องของการปลูกพืชทั้งสามตัวเพื่อการค้า อันนี้ผมคิดว่าอันนี้ต้องมาคุยกัน ต้องมาพูดต้องมาดูรายละเอียด ซึ่งกรรมาธิการก็ได้ ยกไปแล้วนะครับผมผมเพิ่งทราบจากกรรมาธิการเมื่อเมื่อตะกี้นี่กันเหมือนกันนะครับว่า กระทรวงสาธารณสุขได้ได้ปลดล็อกในบางเรื่องนะครับในใบในเยื่อเยื่อบางอย่างที่เอาไปใช้เรื่องปกติตามวิถีวัฒนธรรมเนี่ยก็ไปใช้ก่อนเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องการค้าเนี่ยผมคิดว่า จำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าสู่ระบบ นะครับเพราะว่าเป็นการใช้ในปริมาณที่มาก เป็นการใช้ใน ในตัวสารที่จะต้องสกัดออกมานะครับ ต้องเข้าสู่ระบบนะครับผ่านกฎหมายต่างๆที่กรรมาธิการได้เสนอว่าจำเป็นที่จะต้องยกร่างกฎหมายจำเป็นที่ต้องมีสถาบันต่างๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับท่านประธานครับผมคิดว่าประเทศไทยได้สูญเสียโอกาส ในเรื่องของการพัฒนา ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรความหลากหลายชีวภาพ ในพื้นที่ในภูมิ ภูมิประเทศนะครับ ภูมิยุทธศาสตร์ของโลกนี้นะครับเรามีศักยภาพในเรื่องของความหลากหลายชีวภาพ สามตัวนี้ก็คือตัวอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกัญชาไม่ว่าจะเป็นกัญชงไม่ว่าจะเป็นกระท่อม ผมเพิ่งทราบนะครับว่าการ กระท่อมเนี่ยนะครับมีมีการจดทะเบียนไทยกระท่อมแต่ว่าไม่ใช่ของคนไทย เป็นการสกัดสารออกมา ผมเป็นพี่น้องปกยอผมอยู่ที่เชียงใหม่ผมไปตลาดที่ ตลาดเมืองใหม่ ตลาด ที่เขาค้าผ้านะครับผมเจอพี่น้องมง เขามีวัฒนธรรมเกี่ยวมงแต่ว่าเขาต้องสั่งผ้านะครับจากประเทศจีน ทีละม้วนม้วนละสองแสนเพื่อที่จะมาเย็บผ้า ในวัฒนธรรมตัวเอง เราสูญเสียโอกาสทางการค้าเหล่านี้มหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในในประเด็นเรื่องการ ในในประเด็นเรื่องการปลูกเพื่อการค้าเนี่ยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเร่งนะครับแต่ว่าทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในการดูแลของของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับผมผมได้แอบดูเรื่องของร่างพรบ ว่าด้วยพืชควบคุม ประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยนะครับ ผมดูแล้วผมคิดว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ผมเป็นห่วงครับเวลาเรายกร่างกฎหมายแม้แต่ หลายๆเรื่องนะครับกสทช.ที่ผ่านมาก็เหมือนกันที่อภิปรายไปนะครับ เวลาพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมดูกรรมการเนี่ยก็จะมีแต่คนที่มีสถานะทางสังคมมีอำนาจหรือเคยดำรงตำแหน่ง ในระบบราชการทั้งนั้นเลยนะครับ คนเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็โอเคเป็นคนคนที่เชี่ยวชาญ มีความรู้ในทางกฎหมาย แต่ว่าโจทย์ของผมเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน หรือกลไกในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นหรือองค์กรประชาชนที่เขามีตัวตนอยู่แล้ว เขาอยู่กับมันและเขาใช้กับมัน แล้วเขามีศักยภาพในการผลิตและมีองค์ความรู้ในเรื่องนี้ เมื่อกี้กรรมาธิการก็ได้อภิปรายว่า สายพันธุ์ของกัญชงยังคงเหลืออยู่ที่พี่น้องมง นะครับผมถามว่า ชนเผ่าอื่นมีความรู้ไหมเพราะเขาไม่มีวัฒนธรรมเรื่องนี้ พี่น้องม้งเขาอยู่กับตรงนี้ตั้งแต่เกิดจนตายจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะนั้นก็คือว่าเวลาพูดถึงเรื่องคณะกรรมการในการตัดสินใจในการกำกับหรือในการกำหนดนโยบายเหล่านี้ กรรมาธิการจะต้องใส่เรื่องสัดส่วนของตัวแทนประชาชน นะครับ กรรมาธิการต้องมองเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเราออกแบบกลไกที่มันมีแต่คนที่ไม่รู้เรื่อง และคนที่จะตัดสินใจอนาคตของผู้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ มีแต่คนที่ ไม่เข้าใจประชาชนมีแต่คนที่ไม่ใช่ตัวแทนประชาชน จะเป็นปัญหาในอนาคตที่พวกเราได้สร้างขึ้นมาและจะเป็นอุปสรรคต่อไปที่จะพัฒนาพืชเศรษฐกิจ พืชตัวนี้จะไปอยู่ในมือของใครกลุ่มไหนทุนไหน ผมคิดว่าตัวอย่างกรณีสุราเสรีสุราพื้นบ้านเนี่ย เราสนับสนุนเรารณรงค์เราประท้วงเรียกร้อง สุดท้ายก็ออกมาแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องมี มอเตอร์เท่านี้ต้องมีขนาดโรงงานเท่านี้ต้องมีการผลิตเท่านี้ ตั้งขึ้นมาและกรรมการชุดนี้เป็นคนมีอำนาจและให้อำนาจสุดท้ายแทนที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแต่เป็นกฎหมายที่ไปกีดกันพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยและก็สร้างผลประโยชน์ให้กับคนส่วนใหญ่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมผมเป็นห่วงนะครับโดยสรุปแล้ว อยากเห็นพืชสามตัวนี้นะครับเป็นพืชสวนครัวทั่วไป ถ้าจะทำเป็นเรื่องการค้าก็เข้าสู่กระบวนการกฎหมาย ตามหลักวิชาการหรือข้อคิดเห็นที่ มีความห่วงใยกันอยู่ ประเด็นที่สามก็คือว่าเวลาพูดถึงเรื่องกลไกกรรมการเนี่ย ต้องเอาพี่น้องประชาชนคนพื้นที่คนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกลไกคณะกรรมการครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไป